¡Ja! ¡Bienvenidos a la cripta! Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
สวัสดีค่ะ วันนี้ Area The Movie จะมานำเสนอ ห้า เรื่องจริงของ Robert Downey Junior ที่คุณอาจไม่เคยรู้ คุณคงรู้จัก Robert Downey Junior ชายที่รับบทเป็นไอรอนแมนที่โด่งดังไปทั่วทุกมุมโลก ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอ ห้า เรื่องจริงที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ของ Robert Downey Junior งั้นเราไปเริ่มเรื่องที่ หนึ่ง กันเลย รายได้จากบทไอรอนแมนมาถึงทุกวันนี้ เราคงยอมรับในฝีมือการแสดงของเขาอย่างไม่มีข้อกังขา ทีนี้เรามาดูกันว่าหนังที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาอย่างไอรอนแมนทำเงินให้กับเขามากแค่ไหน เริ่มจากภาคแรก เชื่อไหมคะว่าเขาได้เงินจากการจ่ายจากภาคแรกเพียงแค่ ห้าแสนเหรียญสหรัฐเท่านั้น แต่ต่อมาในภาคที่ สอง เขาได้รับค่าจ้างจำนวน สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และในภาคที่ สาม เขาก็ได้รับค่าจ้างสูงขึ้น สูงถึง ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งหากเราเปรียบเทียบค่าจ้างจากภาคที่ หนึ่ง และภาคที่ สาม จะทำให้เราพบว่าเขาได้รับค่าจ้างมากกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อย เท่า มาต่อกันที่เรื่องที่ สอง ภูมิหลังของ Robert Downey Junior เขาเกิดและเติบโตในย่านแมนฮัตตันของมหานครนิวยอร์กในครอบครัวของนักแสดงอย่างแท้จริง โดยเขามีพ่ออย่างโรเบิร์ต ดาวนีย์ซีเนียร์ที่มีอาชีพเป็นนักแสดงและผู้กำกับ และมีคุณแม่อย่างเอลซี่แอนที่เป็นนักแสดงเช่นเดียวกัน แต่ชีวิตของโรเบิร์ตในวัยเด็กนั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่ใครคิด เพราะเขาเคยติดยาตั้งแต่เด็ก โดยเขาเริ่มต้นจากสูบกัญชาตั้งแต่อายุ หก ขวบ ซึ่งคนที่ชักชวนก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือพ่อของเขา โดยที่พ่อของเขาให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกผิดต่อโรเบิร์ตไปจนชั่วชีวิต มาต่อกันที่เรื่องที่ สาม ชีวิตที่ผิดพลาด อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เคยเสพกัญชามาตั้งแต่อายุ หก ขวบ ซึ่งเมื่อเขาโตขึ้น เขาก็ยังคงวนเวียนกับการเสพยา และตัวของเขาเองก็ถูกจับกุมอยู่หลายครั้ง ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เขาถูกจับกุมในข้อหาพกพาอาวุธปืน และมีเฮโรอีนกับโคเคนไว้ในครอบครอง ซึ่งหลังจากนั้นเพียงแค่หนึ่งเดือน เขาก็ได้เมายาถึงขนาดบุกรุกเข้าไปในบ้านของคนอื่น จนทำให้ศาลตัดสินลงทัณฑ์บนเขาถึง สาม ปี ซึ่งในระยะเวลา สาม ปีนั้น เขาต้องคอยมาตรวจสารเสพติดในร่างกายกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเขาก็ได้เบี้ยวนัดกับเจ้าหน้าที่ถึง สอง ครั้ง และในครั้งที่ สอง ศาลก็เลยตัดสินให้จำคุกเขานานถึง สาม ปี และหลังจากที่เขาติดคุกไปได้ หนึ่ง ปี เขาก็ได้รับการประกันตัวในวงเงิน ห้าพัน เหรียญสหรัฐสำหรับเรื่องที่ สี่ ความร่ำรวยของโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์จากความสำเร็จของภาพยนตร์จากค่าย Marvel ที่เขาเล่นไม่ว่าจะเป็น Iron Man หรือ The Avengers ต่างก็ทำให้เขาได้รายได้มหาศาล ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เขาได้ซื้อบ้านใหม่ถึง สอง หลัง หลังแรกอยู่ที่ในเมืองมาริบู ราคา สามล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐ และหลังที่ สอง อยู่ในเมืองแฮมตัน ซึ่งหลังนี้ก็มีกังหันลมอยู่หน้าบ้าน และมีราคาสูงถึง สิบล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐ และนอกจากนี้ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราชายที่มีรายได้ที่สูงที่สุดในโลกด้วยจำนวนเงิน แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เรื่องที่ ห้า ในชีวิตของโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ก็เป็นฮีโร่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กชายอเล็กวัย เจ็ด ขวบที่มีแขนขวาพิการ โดยโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ได้ร่วมมือกับโครงการ The Collective Project ที่เป็นโครงการสร้างแขนเทียมด้วยเทคโนโลยี ทรี ดี Printing ซึ่งเขาก็ได้มอบแขนเทียมไอรอนแมนให้กับเด็กชายอเล็กคนนี้ด้วยตัวเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า เรื่องจริงที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ